สวัสดีค่ะ บ้านเจ๊ปานปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้ไว้อยู่ต้นหนึ่งค่ะ ปีนี้ดกมาก ทานไม่ทัน นำมาทำแยมมะม่วงสูตรนี้ เจ๊ปานคิดเองเลยนะคะ ได้เนื้อสัมผัสของมะม่วง เป็นแยมผลไม้ที่มีครบสามรส ทำง่ายใช้เวลาน้อย ด้วยวัตถุดิบในครัวค่ะ มาดูวิธีทำง่ายๆกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เจ๊ปานจะเลือกมะม่วงที่ใกล้จะสุกแต่ไม่งอมนะคะ จะมีความแข็งๆอยู่บ้างของเนื้อมะม่วงค่ะ นำมาล้างทำความสะอาดและปอกเปลือกให้เรียบร้อยค่ะ และเจ๊ปานจะใช้ที่ซอยผักที่ซอยมะละกอแบบนี้นะคะ นำมาซอยเนื้อมะม่วงให้เป็นเส้นยาวๆแบบนี้เลยนะคะ เจ๊ปานใช้มะม่วงน้ำดอกไม้สองลูกนะคะ สำหรับการทำแยมครั้งนี้ ทำแยมมะม่วงใช้มะม่วงพันธุ์อะไรก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ๊ปานจะตั้งกระทะ แล้วนำเนื้อมะม่วงที่ซอยนั้นมาใส่ในกระทะค่ะ ตามด้วยน้ำตาล เกลือเล็กน้อย แล้วก็น้ำแป้งข้าวโพดค่ะ เปิดไฟอ่อนๆค่ะ ใช้ไม้พายคน ไม่ต้องหยุดมือนะคะ มะม่วงเขาจะได้มีความร้อนที่ทั่วถึง ค่อยๆคนไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อนๆสามารถเพิ่มลดน้ำตาลได้นะคะ มะม่วงบางพันธุ์เนี่ยหวานมากๆ อาจจะลดน้ำตาล หรือมะม่วงที่เปรี้ยวก็เพิ่มน้ำตาลหน่อยได้ค่ะ ใช้เวลากวนไม่นานค่ะ แยมมะม่วงเริ่มร้อนสุกทั่ว เหนียวข้นแบบนี้ก็เป็นใช้ได้แล้วนะคะ พักแยมมะม่วงรอทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แยมมะม่วงข้นๆ หอมอร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่ภาชนะที่มีฝาปิดนะคะ จะได้เก็บได้นาน เท่านี้ก็จะได้แยมมะม่วงที่มีทั้งเนื้อ แล้วก็น้ำแยมมะม่วงที่เข้มข้นมากเลยค่ะ สามารถต่อยอดทำขายได้นะคะ เป็นการแปรรูปมะม่วงที่ได้คุณค่าและความอร่อยค่ะ ทากับขนมปังนะคะ ใส่เนื้อแยมมะม่วงได้ไม่อั้นเลยค่ะ ทำทานเองทาให้จุกๆเลยนะคะ หรือจะทานกับขนมปังกรอบแครกเกอร์อื่นๆ เอาไว้จิ้มก็อร่อยมากๆค่ะ ใช้แยมมะม่วงทำเป็นท็อปปิ้งราดไอศครีม อร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ แยมมะม่วงสูตรทำง่ายได้ประโยชน์จากผลไม้ ถ้าทานไม่หมดเก็บแยมมะม่วงไว้ในตู้เย็นเก็บไว้ทานได้นานๆค่ะ ทำทานเองง่ายๆ สะอาดและปลอดภัยค่ะ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ หอมอร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานขอตัวไปทานแยมมะม่วงทาขนมปังก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูแสนอร่อยทำง่าย และขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะคะ